ปลาที่เล่นนี่เป็นปลาตัวเล็กโอ้โอ้โอ้ไม่เล็กเล็กไม่เล็ก เดี๋ยวคุยไก่ย่างอยู่เดี๋ยว คนไทยเรียกปลากาคนเหนือฮ้องปลาเพี้ยนี่ปลาเพี้ยนี่ปลาเพี้ย นี่ปลาเพี้ยก็กินกุ้งเนอะออกอึ๊บ เดี๋ยวไปดูนะเพื่อนๆดูโอ้โอ้โอ้ โอ้ ไปแล้ว เอาเนอะผมบอกแล้วมันกิน100%นี่ดู เห็นไหมฮะ กุ้งอยู่ในปากนี่เห็นไหมครับนี่ เมื่อกี้ไม่ได้ใส่อาหารแล้วนะโยนกุ้งมาเฉยๆสวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะฮะเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่าน วันนี้ผมพามา ใช้สูตรตกปลานิลเนี่ยหมายธรรมชาติ ที่นี่คือจังหวัด น่าจะเป็นจังหวัดสุโขทัยอยู่นะครับมันอยู่ระหว่าง ใช่จังหวัดสุโขทัยอยู่จังหวัดศรีจังหวัด อำเภอศรีสำโรงไปศรีนครนะครับเขาเรียกว่าบึงลับแลผมมาครั้งแรก แต่กี้มาครั้งแรกมาผิดฮะ มาถึงปุ๊บเลี้ยวขวาความจริงให้เลี้ยวซ้ายฮะตรงนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาตกสูตรปลานิลนะฮะมาตกปลานิลโดยเฉพาะเลยนะครับก็คือใช้เหยื่อกุ้งนะฮะ เป็นกุ้งขาวที่ขายอยู่ในตามตลาดนัดนะตามนี่แหละที่หากันง่ายๆให้เพื่อนๆหาง่ายๆผมรับรองสูตรนี้ 100% ได้ปลานิลแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำครับทำยังไงครับผมไป ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับแกะกุ้งนะครับแกะแบบแกะเปลือกนะ แกะเปลือกแล้วก็แกะหัวมัน แยกออกจากกันนะครับ <coughs> โอ้เสียงไม่ค่อยดีอันนั้นแหละแบบนี้แกะออกมา แล้วแกะออกจากกัน เสร็จแล้วก็เนี่ยให้มาเขามาแยกกันก่อนนะก็คือ เอาง่ายๆก็คือเราแยกเนี่ยเนื้อ นะ เนื้อกับหัวนะแยกออกจากกันนะเราต้องการ เอาเฉพาะเนื้อ นะเนื้อเนี่ยใช้สำหรับในการตกเนาะ ส่วนเปลือกกับหัวเนี่ยเดี๋ยวจะมีขั้นตอนนะในการที่เราจะเอามาปั่นนะโอเคตอนนี้เราก็มาแกะกันก่อนนะครับ ตอนนี้ก็แกะเสร็จแล้วนะครับก็เหลือเฉพาะ เปลือกกับหัวมันนะครับอันนี้ก็ พักไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปหั่นกันก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะบอกขั้นตอนต่อไปครับ สำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะมา ผ่านะครับผ่า ครึ่งตัวเลยแบบนี้นะครับผ่าเข้าไปเลยจึ๊กนี่แบบนี้ฮะ ผ่าเข้าไปเลยแล้วก็แบ่งออกเป็น2ชิ้น แล้วก็จะมีเป็นร่องร่องร่องของตัวกุ้งแบบนี้นะครับ เราก็จะหั่นตามร่องนะครับ ถ้าเป็นไปได้ให้หั่นตามร่องนะครับนี่ ก็จะเหมาะสำหรับกับตกในเบอร์ขอนะขอเบ็ดประมาณเบอร์ 1.5 ถึงประมาณ ไม่เกินเบอร์ 2อ่ะเอาง่ายๆคือถ้าจะตัดนี่ก็ให้พยายามให้ดูที่ขอเบ็ดนะครับตัดให้พอดีขอเบ็ดนะครับเนี่ยวิธีการผ่าก็อย่างนี้ ผ่ากลางเลยครับ ผ่าเข้าไปกลางเลยแบบนี้ผ่าเข้าไปเลย อย่างนี้ครับผ่าเข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วก็คว่ำลงนะครับ เวลาหั่นเนี่ยให้หั่นฝั่งทางเปลือกนะครับถ้าเราหั่นจากตรงท้องแบบนี้นะฮะดูนะ อย่างนี้มันจะเละๆนะหั่นอย่างนี้เห็นไหมฮะมันจะเละๆเห็นไหมมันจะติดสันมีดขึ้นมา ก็พยายามหั่นตรง จากหลังกุ้งนะครับหั่นจากตัวหลังกุ้งนะครับโอเคเดี๋ยวเราหั่นกันต่อครับเห็นไหมฮะมันเละๆเห็นไหมฮะ ครับก็อันนี้ก็หลังจากที่เราหั่นเสร็จแล้วนะครับผมมันก็จะเป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับเราก็แบ่งออกมาเป็น สองส่วนนะครับผม ประมาณนี้แบ่งไว้เป็น2ส่วน ในส่วนหนึ่งเราจะใช้แบบ เพียวๆนะครับแบบสดๆไม่มีการหมักนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับเราก็จะทำการหมักนะครับหมักด้วยนี่ครับ น้ำมันหอยนะเตรียมถุงไว้ถุงแบบนี้นะครับ ถุง2ใบเนาะ อันนึงก็ใช้สำหรับปกตินะครับใช้แบบปกติก็คือไม่ต้องหมักนะครับอย่างนี้นะครับ ถุงที่ใส่ควรจะเป็นถุงร้อนนะครับถ้าจะดีเพราะว่าเราจะต้องเอาไปแช่แข็งนะครับ แช่ฟิตไว้ถ้าเราเป็นถุงธรรมดาเนี่ยเวลาแช่ฟิตออกมามันจะกรอบนะครับอันนี้เป็นถุงร้อนนะครับถุงร้อนนี่ เวลาเข้าตู้ฟิตออกมาเนี่ยมันจะไม่กรอบนะมันจะไม่แตกง่ายนะครับนะใช้งานได้นานๆนะครับ อันนี้แบบธรรมชาติเนาะตัวนี้แบบไม่ได้หมักนะเขาใส่ถุงแบบนี้แล้วก็ แยกไว้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำอีกตัวหนึ่งครับก็คือแบบหมักนะครับ ข้อดีของการใช้หมักเนี่ย หมักเดี๋ยวมันจะทำให้ เนื้อกุ้งนะครับ มีความสดอยู่ได้นานมากนะครับผมสดมากนะครับอยู่ได้เป็นเดือนๆเลยนะครับเนี่ยใส่ถุงแบบนี้ครับ เนี่ยตักใส่ถุงไว้เลยแล้วก็แยกไว้นะครับนี่ เสร็จแล้วนะครับผมนี่เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่แป๊บหนึ่งฮะ นี่แหละครับง่ายๆเอาละเดี๋ยวเราจะผสมกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะผสมกันนะครับผม เราจะใช้น้ำมันหอยนะน้ำมันหอยยี่ห้อนี้เลยนะฮะนี่ยี่ห้อนี้2ช้อนชานะครับ อย่าใส่เยอะนะ มันเปลืองนะมันเปลือง <laughs> ใส่1ช้อนก็ได้นะแต่ผมชอบนะ2ช้อนกำลังดีผมชอบ2ช้อนสูตรที่ผมใช้คือกุ้ง10ตัว2ช้อนนะ นี่ใส่ลงไปเลยครับ นี่ยี่ห้อนี้นะอย่าไปใช้ยี่ห้ออื่นนะต้องยี่ห้อนี้เท่านั้น <laughs> อร่อยฮะ เสร็จนะก็ เคลียร์พื้นที่แป๊บหนึ่งฮะนี่นะฮะตอนหลังจากนั้นฮะเราก็จะทำการนะฮะขยำฮะขยำเบาๆนะ อย่าขยำแรงเนี่ยค่อยๆขยำเนี่ยโอ้โหนี่หาว่าเบาแล้วเนี่ย <laughs> ขยำให้เข้ากันเฉยๆนะครับผม เนื้อกุ้งที่ถูกน้ำมันหอยอมเข้าไปแล้วนะครับซึมซับเข้าไปแล้วเนี่ยไม่ทำให้เนื้อมันเด้งขึ้นมานะครับมันจะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับนะลองดูกันได้นะครับผม แบบนี้ครับเสร็จนะครึ่งเบาๆนะเบาๆอย่าครึ่งแรงเดี๋ยวมันจะเละฮะเดี๋ยวมันจะเละ แค่นี้พอนะครับโอเคหลังจากนั้นเดี๋ยวเรา จะเอาไปเก็บไว้ในตู้เย็นครับ ก่อนเอาเข้าตู้เย็นผมลืมบอกไปนะฮะเราจะต้อง ทำการนะฮะมัดนะฮะมัดถุง แบบว่า ให้มันแน่นๆนะฮะให้มันแน่นๆบิดเลยครับบิดอย่างนี้นะฮะนี่บิดอย่างนี้บิดอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็ใช้หนังว้องนะแถวบ้านผมเรียกหนังว้อง <laughs> คนไทยเรียกหนังยางนะทางเหนือปะท้องหนังว้องนะครับหรือหนังยืดเนี่ยนะมัดแบบนี้ มัดแน่นๆเลยฮะ เดี๋ยวเราจะได้ไปแช่ไว้ในตู้เย็นนะกลิ่นมันจะได้ไม่ออกนะ นี่แบบสะอาดเพียวๆนี่แบบธรรมชาตินี่ตกสดๆอันนี้จะตกได้วันต่อวันนะ ใช้ไม่หมดคือเน่าเลยนะครับแต่ถ้าเป็นตัวหมักเนี่ยใช้ได้ตลอดนะไม่เน่าฮะ มัดแบบนี้เลยนะมัดแบบนี้ครับมัดให้แน่นๆนะครับ ให้ดีควรแช่ฟิตไว้ก่อนนะครับ1คืนจะดีมากนะแช่ฟิตไปเลยแช่ไว้ในตู้ฟิตนะเดี๋ยวไปดูนะแช่ตู้ฟิตแช่ยังไงนะไปดูกันได้นี่นะ2ถุงไปเดี๋ยวไปตู้เย็นกันเลยนะ เผื่อบางคนไม่รู้จักช่องฟิตนี่เห็นไหมมันมี2ชั้น ชั้นล่างกับชั้นบนเนี่ยช่องนี้เลยโยนเข้าไปโบ๊ะปิดเลยฮะ แช่ฟิตไว้เลยอย่างนี้นะฮะ1คืนก่อนไปตกนะอย่าลืม ขั้นตอนต่อไปฮะนี่มาถึงเปลือกกุ้ง กับหัวกุ้งนะที่ เราได้ทิ้งพักทิ้งไว้นะครับผมลืมบอกไปน้ำที่ใช้ล้างตัวนี้นะครับล้างหัวกุ้งตัวนี้นะครับผมหัวกุ้งกับเปลือกกุ้งเนี่ย เป็นน้ำ ธรรมชาตินะครับไม่ได้น้ำกรองน้ำอะไรนะเอาง่ายๆคือน้ำที่มันไม่มีคลอรีนนะไปตักจากธรรมชาติมาใส่ขวดกลับมาที่บ้านแล้วก็เอามา ล้างกุ้งนะล้างกุ้งแล้วก็เอามาปั่นนั่นแหละเข้าไปขั้นตอนในการทำนะครับ อย่าลืมเสียบปลั๊กก่อนนะครับผม <laughs> เสียบปลั๊กเสร็จแล้วครับนี่ครับเอาเปลือกกุ้งฮะหัวกุ้งครับ ใส่เข้าไปในเครื่องปั่นนะบางบ้านเขาเรียกเครื่อง Moulinex ใช่ไหม บางที่ก็เรียก KitchenAid นะเรียกตามยี่ห้อบ้านผมเรียกเครื่องปั่นเครื่องปั่นเอาเครื่องปั่นจบนะง่ายๆเครื่องปั่น ใส่ลงไปแล้วเทน้ำลงไปฮะ น้ำถ้าใส่เยอะนะเราก็จะได้น้ำผสมเยอะนะครับอันนี้ก็ใส่ในปริมาณนะแค่นี้ก็พอนะครับ นะผมใช้อยู่ประมาณนี้แหละอ่ะโอเคไม่เป็นการเสียเวลาอ่ะ ปั่นเลยจ้ะนี่ปั่นเลยครับปั่นให้หัวกุ้งเปลือกกุ้งเนี่ยให้มันเข้ากันเลยครับปั่นให้เละๆเลยนะครับ ถ้าอยากให้เละกว่านี้นะแนะนำว่าใส่น้ำน้อยๆฮะมันจะเละละเอียดไปเลยครับแต่นี่ผมต้องการให้มันมีเปลือกไว้หน่อยหนึ่งนะครับ ให้มันมีเปลือกหน่อยเวลามันลงน้ำปุ๊บมันจะได้แบบมันเปลือกมันจะลอยละลิ้วปิวละล่องนะเป็นล่อปลานะครับผม เราจะใช้ในการผสมนะใช้สำหรับในการผสมอาหารปลานะตัวนี้นะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวก็ว่ากันนะครับเดี๋ยวอันนี้เสร็จละ เดี๋ยวเราจะเทใส่ถุงนะฮะตอนนี้เราผสมมันก่อนตรงนี้ผสมให้มันได้ปริมาณนิดหน่อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ถุงฮะเหมือนเดิมนะครับถุงที่ใช้ควรเป็นถุงร้อนนะครับใช้ถุงเย็นนะเพราะเราต้องแช่ฟิตนะครับผม อันนี้เป็นถุงร้อนขนาด13 คูณ 18แล้วบอกผมไม่แน่ใจนะฮะถุงนี่แหละ เสร็จแล้วเราก็เอา หนังว้องฮะเหมือนเดิมมาหนังว้อง เนี่ย หนังยืดหนังยางนี่แหละ มัดให้แน่นๆแล้วก็เอาไปแช่เย็นครับผมนี่มัดเลย เสร็จสับมัดเรียบร้อยเอาไปเข้าตู้เย็นครับช่องฟิตเหมือนเดิมนี่ เอาไปแช่ช่องฟิตเพราะอะไรรู้ครับถ้ามันโดนแดดโดนอากาศร้อนๆนะครับมันจะมีกลิ่นเหม็นมากฉะนั้นแช่ฟิตให้มันแข็งโป๊กไปเลยแช่แบบนี้ฮะ แช่ฟิตฟิตครับโอเคแช่ฟิตฟิตไปเลย ครับหลังจากที่ผ่านไปแล้วหนึ่งคืน นี่นะ <coughs> นี่ผมจะเอาสูตรนี้ไปนะ เป็นสูตรแบบไม่ได้หมักนะ ถ้าเป็นสูตรหมักจะเป็นสูตรนี้ สมัครสำหรับพวกแม่น้ำอะไรพวกนี้ธรรมชาติโอ้ ภาพไม่ค่อยชัดมันมืดเกิน แล้วก็นี่น้ำ นะน้ำผสมอาหาร น้ำกุ้งนะโอเค พร้อมไป เอาไป ก็ มาเริ่มกันเลยนะครับมาถึงนี่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะสิ่งแรกเคลียร์พื้นที่เนาะ กว่าจะเคลียร์เสร็จเหมือนจะเสร็จก็ไม่เสร็จตอนนี้ เคลียร์หาที่เก็บน้ำก่อน เอาไว้ข้างหลัง เดี๋ยวก่อน นี่นะอาหารปลานะครับผม เสร็จแล้วก็ กุ้งนะกุ้งขาวนะ ก็ มันยืนแทบยืนไม่ได้มันไหลมันลื่นอ่ะ แล้วก็น้ำตรงนี้เสียงดังไม่แน่ใจว่าเข้าไปข้างในหรือเปล่าในมือถือหรือเปล่า มาถึงปุ๊บสิ่งแรกที่เพื่อนๆต้องทำเลยก็คือเอาน้ำนะครับ น้ำหัวกุ้งกับเปลือกกุ้งนะครับน้ำหัวกุ้งกับเปลือกกุ้ง นะครับทำการผสมเลยครับ เรามันเป็นน้ำธรรมชาติผมลืมบอกไปนะมันเป็นน้ำธรรมชาตินะเราไม่เอาน้ำประปานะ เพราะน้ำประปามันจะมีคลอรีนเนาะมันจะมีคลอรีนนะ นี่ฮะโอ้โหเย็นเจี๊ยบเลยฮะ แล้วก็ยำเลยครับผม นะ นี่ต้องยำเยอะๆนะ พอดูแนวโน้มแล้วเนี่ย <laughs> เพราะผมมาตอนนี้มันเที่ยงวันแล้วนะครับผม จริงๆวันนี้วันหยุดว่าจะแหกขี้หูขี้ตามาแต่เช้านะฮะ แต่ผมรู้ว่าถ้าผมมาแต่เช้าเนี่ยนะ เพื่อนๆก็เป็นกันแหละครับ แม่บ้านที่บ้านเขาจะหา อันนั้นอ่ะเยอะแยะมากมายหาเหวมาให้เรานะครับผม <laughs> เราก็ไม่ได้ไปไหนผมก็เลยดึงเกมไปถึงบ่ายเกือบบ่ายเลยดึงเกมไว้นะ ก็เราก็จะตกผมเข้าเรื่องเลยนะไม่เสียเวลา ผมตกระยะ ประมาณ เดี๋ยว ไม่รู้ตรงนี้ยังจะนั่งได้ไหมถ้ามันนั่งไม่ได้มันก็จะมีภาพกีฬามันๆให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ ต้องข้ามไปฝั่งนู้น เดี๋ยวตรงนี้เลยแล้วกันตรงนี้เนาะมองเห็นได้มั้งไม่แน่ใจเดี๋ยวขยับหน่อยอ่ะ นะมาถึงก็ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะอ่อยนะครับเนี่ย <laughs> อ่อยใกล้ๆฮะไหนดูเลยคำนวณระยะนี้ เราจะตกตรงนี้โอเค เวลาอ่อยให้ออกเป็นวงกลมนะวงกลมแล้วก็หรือว่าสี่เหลี่ยมก็ได้นะครับ ในบริเวณที่เราคาดว่าเราจะตกนะครับผมตกระยะ27 27ก็ประมาณแค่นี้นะ27ประมาณแค่นี้แหละนะใกล้ๆนี่ใกล้มากนะ27นะ แค่เราไปถึงนี่ก็121แล้วนะครับปลายนั้นก็27หน้าตั้งนะฮะ อ่อยไปเลยครับ โอ้ละ สิ่งสำคัญคือเราต้องใจเย็นนะครับตกปลานิลเนี่ยปลานิลมันจะเป็นปลาที่ มันไม่เหมือนพวกปลาตะเพียนนะหรือว่าปลาสวายนะมันจะเป็นปลาที่ ค่อนข้างจะละเอียดอ่อนนะครับมันจะ การกินของเขาจะละเอียดมาก แต่ถ้าอาหารที่ถูกปากเขารับประกันนะฮะ แดกกระจายฮะถ้าเข้านะ <laughs> กินกระจายขออภัยพูดจาไม่เพราะ เอา เสร็จแล้วก็ ประกอบสัมภวุธนะที่สัมภวุธก็ดู โคโลโคโสแล้วกัน เราก็เริ่มตกกันเลยนะครับผม เนี่ย เพื่อความสุภาพเรียบร้อยในการตกเราควรถอดรองเท้าฮะ วางไว้ในพื้นที่ที่มดไม่ขึ้น <laughs> ให้มดไม่ขึ้นนะครับผม นั่งสบาย โอ้ร้อน มากผมเพิ่งลงไปเหยื่อแรกนะครับผม นะ เหยื่อแรกคิดว่าน่าจะมีอาการ เป็นการตกแบบ balance นะครับผมเป็นทุ่น balance ผมนะครับผม ก็ใช้ตะกั่วอยู่ประมาณ 2-3 วงเองครับผม3 วงโอ้มีอาการฮะ เป็นปลาเล็ก ร้อนมากเลย จะบอกว่าร้อนมากนะไม่มีแดดนะแต่ร้อนมากคือขนของ จนเหนื่อย ดีนะมันมีที่พัก นะ เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อกัน นะก็เป็นกุ้งอย่างนี้นะฮะ เกี่ยวกุ้ง2ขอ นะครับแล้วก็ เรา มันจะมีขอสั้นกับขอยาวเนาะ ห่างกันอยู่แค่นี้ เราก็เอาอาหารใส่ขอล่างแล้วขอบนก็ปล่อยลอยเลยเป็นกุ้งนะฮะ ขอแรกก็จะแตะพื้นนะครับส่วนขอที่สองก็จะลอยพื้นอยู่นะครับ วิธีการเกี่ยวก็เหมือนเดิมที่ผมบอกนั่นแหละนะครับ <laughs> ก็คือโอ้โหหิวข้าวเบ้ยสงสัยต้องหาข้าวกินก่อน ห่อข้าวไก่ย่างมา เกี่ยวแบบนี้เนาะ เกี่ยวสองขอนั่นแหละ โอ้โอ้มันเป็นเรื่องแล้วเบ้ยมือสั่นหิวข้าวเบ้ย เดี๋ยวลองเหยื่อนี้ให้เพื่อนๆดูก่อนนะหิวข้าวแล้วเริ่มหิวข้าวแล้ว ปลายังไม่หิวหรอกแต่คนหิวแล้ว เดี๋ยวขอกินข้าวก่อน แต่ตกให้ดูก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูผลงานตอนเย็นกันก็ได้หรือว่ายังไงเดี๋ยวระหว่างกลางทางอะไรก็หวานไป แต่ประเดี๋ยวนี้หิว <laughs> หิวข้าวแล้วอ่ะมันออกจากบ้านมาประมาณ 11:30 นะฮะถึงนี้ก็ประมาณเที่ยงเนาะ กว่าจะได้ตกก็เป็นหลงอยู่ข้างในนู่น นะ โอเค เริ่มเลยนะตกเลยนะ อย่าลืมใส่สายเซฟด้วยนะ ปลาหลากลงน้ำอย่างแล้วนะ ได้แล้วไก่ย่างเนี่ย ซื้อไก่เหนียวไก่ย่างจากสุโขทัยมาเลยนะ จากในเมือง ตรงนี้เราอยู่นอกเมือง ตรงนี้น่าจะเป็นอำเภอ ถ้าอยากเป็นอำเภอศรีสำโรงนะครับผมศรีสำโรงนะถ้าเป็นทางนี้ต้องออก accent นิดนึง ต้องใช้คำว่าศรีสำโรงนะครับผม ถุงเท้าก็จะรุด นะ จะกินก็กินเถอะเด้อ เราต้องโดบก่อนนะคนต้องมีแรงก่อนไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีสมาธิตก ถ้าปลานิลเข้ามาถึงเม็ดนะ นี่ลงไปแล้วประมาณ40 นาทีอ่ะตีไปอ่ะ ยังไม่เห็นมีเม็ดเข้ามานะครับ ปลาที่เล่นนี่เป็นปลาตัวเล็กโอ้โอ้โอ้ไม่เล็กเล็กไม่เล็ก เดี๋ยวถือไก่ย่างอยู่เดี๋ยวก่อนโอ้ปลานิลตัวเบลอเลยโอ้โห โอ้โห กำลังกินข้าวอยู่เลยเดี๋ยว ทำไมบอกเป็นปลาตัวเล็ก นี่เล็กที่ไหน ไม่เล็กดูเล็กดูผมบอกแล้ว 100% ปลานิลครับได้แล้วครับโอ้โห เดี๋ยวเนาะหาที่เก็บข้าวก่อนโอ้โหเฮ้ย วางข้างหลังมดจะกินไหมเนี่ย นี่ดูก่อน ปลานิลเนอะเต็มปากเนอะ เอาเนอะผมบอกแล้วมันกิน100% นี่ดู เห็นไหมฮะ กุ้งอยู่ในปากนี่เห็นไหมครับนี่ เมื่อกี้ไม่ได้ใส่อาหารแล้วนะโยนกุ้งมาเฉยๆ <laughs> นี่เดี๋ยว ก่อนเนอะเก็บก่อน นี่ ล้วงให้ดูนี่ เห็นไหมฮะ 100% กินแน่นอนนี่ผมมาเที่ยงวันนะข้าวเต็มปากอยู่เลย <laughs> โอ้โดโด นี่เนอะ เอาแล้วกระชังอยู่ไหนอ่ะ เดี๋ยว เนี่ยถอยเข้าถอยออกอึ๊บ เดี๋ยวคอยดูนะเพื่อนๆดูโอ้โอ้โอ้ โอ้ ไปแล้ว หลุดคามือเลย นี่มันไม่พออย่างเงี้ย โอ้โหเสียดาย อ้าวโจ้เสียดายง่าวหานี่บ่เฮ้ย เนี่ยกระชังอยู่เนี่ยเห็นก็ บักแก้วโค้งโล่ง หานี่บ่เฮ้ย น้อบ้า กินมาต่อ โอ้ปากกาครับปากกา เดี๋ยว คนไทยเรียกปลากาคนเหนือห้องปลาเพี้ยนี่ปลาเพี้ยนี่ปลาเพี้ย นี่ปลาเพี้ยก็กินกุ้งเนอะ จะถือยังไงล่ะ โอ้เจ็บมือเดี๋ยวนะอึด ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมให้ดูปลานะครับ พอดีแบตจะหมดแล้วว่าจะถ่ายต่ออยู่แหละแต่แบตจะหมดแล้ว สรุปนี่นะ ผมได้นะ ปลานิล2ตัวแล้วก็ปลากาย1ตัวก็อย่าดิ้นที่อย่าดิ้น นะปลานิลนี่หลุดไปตัวหนึ่งนะตอนนี้ก็เลยเหลือตัวเดียว แต่นับว่าเป็น2ตัวนะ โอ้โหเจ็บแขนเบ้ย ผมเจ็บแขน เดี๋ยวนะ ผมจะกลับมาทางนี้ เนี่ยหมายนี่มาวันแรกเลยนะ หมายนี้เขาเรียกว่าหมาย บึงลับแลนะจังหวัดสุโขทัยนะครับผม โหเจ็บแขน ก็ถือว่า เหยื่อที่ผมพูดเนี่ยที่ผมทำให้ดูเนี่ย 100% ปลานิลกินแน่นอนนะครับขอให้มัน อย่างเงี้ยถ้าเป็นหมายอย่างนี้นะ ถ้ามาเช้าๆนี่มีโอกาสสูงมากเลย นี่ผมมาสักเที่ยงแล้วรู้กันเนาะ มาออกบ้านเช้าไม่ได้นะคนมีครอบครัวนะ โอเคก็ นี่นะตกลงได้นะครับผม เพื่อนๆลองไปดูนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือตัวหมักนะครับผมตัวหมักเนี่ยผมเพิ่งทำเมื่อเช้าเนาะจริงๆผมอยากให้หมักไว้คืนนึง ตัวหมักเนี่ยมันจะอยู่ได้นานนะครับผมแต่ถ้าเป็นแบบของสดที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะ ถ้าเราใช้ต้องใช้หมดวันต่อวันแต่ถ้าเป็นตัวหมักเนี่ยโห ใช้ไปนะครับนะยังไงก็ไม่เสียนะครับ แต่อย่าลืมนะครับสำคัญคือความเย็นนะวันนี้ผมเอากระติกน้ำมาไว้หลังรถนะแล้วก็ที่ใช้ก็อยู่ตรงนี้ส่วนไม่ใช้ก็ไปแช่เย็นไว้นะครับผมแบ่งๆกันใช้นะครับ นะก็เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับสำหรับที่นี้ก็ เหยื่อปลานิลนะได้ผล100%นะขอบคุณครับนะไปง่ายๆทีนี้ บรรยากาศคือพอนี่พอเตอะ พอเตอะ เนี่ยเป็นหมื่นๆให้มันจะใช้คำว่าพันไร่เนี่ยเป็นหมื่นๆไร่ นั่งอยู่ข้างท่อนี่นะครับหมายอยู่ข้างท่อเนี่ย บรรยากาศโอ้โห สุดยอด คันตกปลาก็คันธรรมดา ธรรมดา